สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Armmaxvelx3 นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นกองหน้าดาวรุ่ง มีนามว่าดาเมียนคิมโบนะครับผมคิมโบคิมบับอะไรก็ไม่รู้ ผมก็เพิ่งไปซื้อมานะครับ มันอายุแบบ 13 ปีนะกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะ อยู่ทีมชาติเม็กซิกันนะครับผม เดี๋ยวผมทำตัวหายไปไหนแล้ววะ นี่นะครับผมเอามาแทนลูมินิเก้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะไม่เปลี่ยนไอดาเมียนคิมโบคิมบับนี่แน่นอนนะครับผม ก็อายุ 13 ปีนะครับผมดูกันเลยนะครับ อายุ 13 ปีสูงโคตรแบบสูงโคตรโคตรอ่ะ เกินค่าเฉลี่ยผู้ชายธรรมดา กูนึกว่าแม่งแดกเสาไฟเข้าไป แม่งสูง 180ประสูงก็กูอีกกูม5ฮัลโหลม5อายุแบบ 16 อ่ะ สูง 170 เอง ไอ้ดาเมียนคิมโบ 180 อ่ะ เวอร์จัด สกิลที่ดาเมียนคิมโบมีนะครับผมก็จะเป็นMuscle Turn นะครับ แล้วก็ Cut Behind Turn หรือว่าตัดส่งนะครับผม ส่วนไอ้ Muscle Turn นี่มันน่าจะแบบหมุนนะ เหมือนซีดาน turn อ่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์ จะเป็นยังไงผมจะไปไต่ใน rank Division 3โชว์กันเลยนะครับผมว่าตัวนี้มันจะแน่ขนาดไหน ก็ไปค้นหาเกมกันเลยครับ ผมก็แบบอยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวมันเนี่ยสูงถึง 180เซนติเมตรเดซิเบล มันจะมีแบบความสามารถกระโดดโหม่งที่ดีขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่แบบโอ้โห กูสงสัยว่าเขาแบบใส่ค่าความสูงผิดหรือเปล่า มัน 180 เลยเหรอ หรือว่าแบบมันยังไงมันใส่ผิด มันสูงเกินไปไหม180แล้วถ้ามึงอายุแบบ 18 ปีอย่างเงี้ยมึงไม่200หรอไปเล่นบาสดีกว่าไหมเพื่อน ไม่ต้องมาในเส้นทางค้าแข้งแบบบอลหรอกไปเล่นบาสปะ เจอกับใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวก็ส่องทีมเขาสักนิดนึงก่อนที่จะไปเริ่มเกมนะครับผม เปิดตัวดาวรุ่งนักเตะดาเมียนคิมโบ ผมอ่านชื่อมันถูกปะวะ ถ้าจริงๆนะ ผมจะอ่านคิมบอทบอทแบบซื้ออะ เห็นเขาเรียกมาดาเมียนคิมโบ คิมบอทแม่งเลย ทีมเขาเดี๋ยว มีอันซูฟาติ โห เดมเบเล่ร่างนี้ผมอยากได้อยู่กิสมันเดมเบเล่ เดมเบเล่เดมเบเล่ เขามีนี่ด้วยอะไรวะอเดนเยมี่อ่ะ สมัยก่อนนี่โอ้โหโหดโหดนะมันเป็นแบบเพชรในตีนอ่ะเอ้ยเพชรในตมนะครับอเดนเยมี่นี่ถือว่าแบบค่อนข้างเก่ง สมัยก่อนที่ผมไม่มี ลูมินิเก้ผมก็ใช้นะอเดนเยมี่อ่ะ เพราะว่าสมัยนั้นจนมากนะครับ ไม่มีตัวอะไรจะให้ใช้แล้วใช้อเดนเยมี่แม่งเลย เขาก็กดกันแล้วนะครับผม จะเป็นยังไงต้องรอดู ว่าพ่อหนุ่ม อะไรวะ ไอ้บอสบอสอะมันชื่อบอสบอสอะลืมชื่ออะความจำสั้นชิบหาย สมองผม อะไรวะ มันชื่ออะไรวะ เดมีบอสอะไรอะโอ้ ไปเรื่อยอะมันไม่ใช่ละ มาครับ เปิดประเดิมเดบิวต์เกมแรกฮะ ยืนนิ่งทำไมเอ่ย ไปครับ จ่าย เอ้า แต่จ่ายดิปั่นโค้งโค้งโอ้เฮ้ยยา
Haiya, you overcharging your.
เกือบเข้านะน่ะ ยิงแม่ง ปั้ง โอ้โห ปัด เมสซี่น่าเสียดายมากเลย คิดว่าเข้าแล้ว ชนเสาป้องปังป้องปัง เรียนสูครับผม ชาบี้อลองโซ เมสซี่ เปิดมงเปิดมง สวย เฮ้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ย โอ้โห นิดเดียว นิดเดียว โอ้โห โดนใบแดงไหมเนี่ย เจนพี่ กรรมการค่อยๆคุยกันได้ครับ ไอ้โล้น ไอ้โล้นไม่ต้องใจร้อนครับ ขอบคุณครับ พี่โล้น พี่โล้นเรายังไม่ให้ใบอะไรนะ ถือว่าตักเตือน คนเรามันมีความผิดพลาดกันได้ สวย ปรับ ปรับ ม้วน จ่ายปุ๊บ เอาเบอร์เฟเรโร่ คุณปู่ช็อกโกแลต เฮ้ย หัก เอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ หักไม่ได้ ใจเย็นๆนะครับ ดีแค่ไลท์ดักไม่ได้ เวลายังมีมักกุนยอสอยู่ มันหัก เอ้า หลุด ยังครับ ยังไม่หลุด ไม่น่าเข้า สวย หามือนะครับ อย่างนี้ ไป เปดี้ เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรมันไม่น่าทำเลยนะเมื่อกี้ จ่ายไปครับผม อู้แทงทะลุช่อง อีเก้ ไม่เอาเรื่อง ซีดันเทิร์น ปั๊บ โดนหนัก เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ถือว่าการจ่ายเอาเรื่อง โอ้ย ติด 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 สวยมาก โอ้โห บล็อกก็ได้นะ เฮ้ย นิดนึง โอ้โห โดนข้ามฟากว่ะ เจนครับ โอ้โห โอ้โห หลุด ชน โอ้โห ชนไม่อยู่ โอ้ ไม่เป็นไรครับ แก้เกมกันใหม่ได้ ไอ้น้อง เฮ้ย สวย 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 หัก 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 โอ้โห ไม่ไหววะ เขายังเป็นดาวรุ่งอยู่ไงต้องเจอโอ้แล้วได้อีก โอ้ยสวยสวยสวยครับ หัก หักหักเอ้ยโอ้โหแม่ง ดักกูได้ ต้องเปิดบุก1ขีดแล้วมั้งนี่ หลุดเป็นช่องโอ้ เหลือเชื่อโอ้โหโอ้โหตายโอ้ นึกว่าโดนตอกฝาโลง 2-0 นะ 2-0 นี้แก้ยากมากนะ เจนครับค่อยๆเล่น เบิร์ดเฟเรโร ไปแทงปังสวย เดโก้ปั๊บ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  นึกว่าจะได้ ใจเย็นครับจังหวะนี้ต้องใจเย็น สวย เปดี้ได้บอลส่งเป้ชิ่งชิ่ง สวย เฮ้ยสวยโรบสัน จ่ายปังโอ้โหเสียดายวะ ฟุบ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 โอ้โดนดัก อ๋อ เอาใหม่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  เปิดมุมเปิดมุม เฮ้ย โอ้ยปะเป้โอ้โหเซฟ เอาใหม่ได้ครับ ขยันเซฟซะด้วย เขาน่าจะรู้เขาจะรู้ไต่เราแล้วหรือเปล่าวะยัง แสดงว่าอย่างเงี้ยยัง เฮ้ยโอ้โห
Two added minutes has been indicated.
เฮ้ย ทันโอ้โหคนปู่ช็อกโกแลตกูไปหมดแล้วคนปู่ช็อกโกแลต ไม่ทันละไม่ทันละน่าจะหมดครึ่งแรกละ เซืองฮิงมอง หมดสวยครับ โอ้โหทำอะไรเขาไม่ได้เลยฝั่งนู้น ใจเย็นหน่อยแล้วกันต้องให้โอกาสดาวรุ่ง โอ้โหหลอดหมดโคตรไว ไอ้คิมบับ
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
คิมบับกู หลอดหมดโคตรไวเลยต้องเอาตัวชงเลยอะ เน้นตัวชงให้พี่แกหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะครับไม่มีตัวชงให้ ไอ้คิมบับคิมโบนี่มันทำอะไรแทบ จะไม่ค่อยได้เลยนะพูดตรงๆ
Substitution on the field, number 18, Mbappe. Number 26,
เห็นครับ เฮ้ย
coming on the field,
เดโก้
number 22, Kostic.
โดนตัดเข้าใน ใจเย็นครับ
Number 25,
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเล่น
Thomas Muller.
โอ้ยมันยังล้อไปได้นะ เจนครับ เฮ้ยเฮ้ยหาสะบัดมาก เกือบตายหาแล้วเมื่อกี้ หาสะบัดหน้ามากเมื่อกี้คิมบับคิมโบสวย ไปครับ สวยต่อให้คิมบับ เฮ้ย โอ้โห สมกับเป็นดาวรุ่งจริงๆเล่นลุมมานานจนคิดว่า มันเป็นลุมอะ <laughs> ไม่ไหวแล้วสมองกูไปหมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหสวยครับมุลเลอร์ โอ้ไม่เป็นไรพลาดเล็กๆน้อยๆ หลุด บอลยาวอย่างนี้ก็หลุดดิแต่เปิดโง่ไปหน่อย โอ้โหเกือบนะเปิดโง่ของเขาเกือบเข้าอ่ะ ส่ง แทงโอ้โหเดโก้ถึงปะวะเฮ้ยถึงด้วย ไปโอ้โหเฮียนิดนึง เฮ้ยโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว
The attendance for this match was 71,649.
โอ้โห สวยครับสวยครับ เฮ้ยถึงไม่ถึงกว่าแล้ว นิดนึง โอ้โห มันก็หาไปจ่ายนะ สวยครับดักได้มากินยอด โอ้โหขยันติดซะด้วย เจนครับ ขยันติดซะด้วย สวยโอ้โหแล้วมีแต่ตัวเขามาเติมตัวกูไม่มีเติมเลย โอ้โห อย่างงงตัวกูไม่มีสักตัวขึ้นมาเติม หายหมด สวยครับ ไป สวย ติดนะนี่เฮ้ยไม่ติดไม่ติดเฉยเลยเฮียสวย เขาติดวิ่งโอ้โหวิ่งไม่ได้อะตรงนี้ โอ้โหสวยครับได้อยู่ได้อยู่ แต่เขาติดมันวิ่งไม่ได้นะเมื่อกี้รู้อยู่โอ้โหเขากดหยุดเลย โอ้โห แดงแป๊ดให้กูเล่นยังไงเนี่ยโอ้ กองหน้าอายุ13แม่งเมสซี่แม่งเหนื่อยพอกันเลยมึงอายุ13หรือมึงอายุ40เพื่อน แม่งจะไปก่อนเมสซี่กูแล้วเนี่ย ต้องเปลี่ยนตัวนะครับเอาจูดมา ตัวความหวังของหมู่บ้าน คิมิด ชีซ่า ชีซ่ามา พร้อมครับ กดดีเพื่อนสวย
Substitution on the field.
พร้อมครับจังหวะนี้
Number 14, Deco. Number 11, Xabi Alonso.
เจนจังหวะนี้เฮ้ย
Number 6,
โอ้โหเบลลิงแฮมโอ้ย
Messi.
ลงมาก็ไม่เอาการเอางานหาอะไรเลยแทงดีครับมันเล่นแต่แทงเนี่ยโอ้กูเบื่อชิบหายเลยพวกเล่นแทงเนี่ย
Coming on the field, number 9, number 4, Joshua Kimmich. Number 10, Chiesa. Substitution.
เคลียร์ได้อยู่สวยมูลเลอร์ทันไหม ทันอยู่ โอ้เกือบไม่ทันละ สวย โอ้โหไม่โอ้โหไม่มีแต่ความประทับใจ สวยครับขอติด โฉงแม่งเลย เฮ้ยชีซ่า เฮ้ยโอ้โหคิมบับ คิมบับยิงไปแล้วครับผม ประตูแรกในการเดบิวต์กับคิมบับของเรา สุดยอดครับ เคียซ่าใจถวายพาน ไม่มีอะไรมาก ยิงนาที 83 ลุ้นพลิก ลุ้นแซงครับผมจังหวะนี้
Goal!
โอ้โห
After 84 minutes is
ตีไข่แตกนาที 83
number 5.
จ่ายแบบไม่ต้องคิด ชีเอซ่าวิ่งมาตัดโคตรสวยแล้วส่งให้คิมบับ ยิงโล่งๆ เขาเหมือนจะระบบรวนนะนี่ แทง สวย เฮ้ย โอ้โห ติด ระบบเขารวน ระบบเขารวน ใจเย็นครับ ตอนนี้ ใจเย็น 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 นี่ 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 นี่วิ่งตามเฮ้ย
There will be 1 minute added time.
1 นาทีซะด้วยไง โอ้โห สวย หมด โอ้โห ไม่ให้โอกาสกูเลย ไม่เป็นไรครับผม แต่อย่างน้อยคิมบับเราก็ยังยิง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอไอ้อะไรของวะ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคิมบับทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงนะ หรือว่าคิมบอทที่ผมเรียกนะ ผมคิดว่ามันแบบเฉยๆอะเอาตัวอื่นมาเล่นดีกว่านะ อันนี้ผมก็เล่นเป็นคอนเทนต์นะครับผมให้ทุกคนได้ดูนะว่าตัวมันเก่งหรือมันแบบมันขนาดไหนนะครับ แต่สายฟรีก็อยากหยิบมาเล่นก็ได้นะครับผมแบบเฉยๆอะ ก็มันเป็นตัวไออะไรวะเซาท์อเมริกานะครับผม ก็ลองไปหาดูใน TikTok เอาว่าเขามายังไงนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็จะ 400 sub แล้วนะครับผมอีก 70 ผู้ติดตาม ตอนนี้ก็มีเป้าหมายประมาณ 1,000 sub นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วกูพูดวนกี่รอบแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย